สวัสดีครับ ผมไอซ์จักรพันธ์กนสูตรครับ
และไอซ์ทธิชาจตุรบุญค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ SC Sneak Peek นะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาชมโครงการคุณภาพจาก SC Asset นั่นเองฮะ ซึ่ง EP นี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมมาชมคฤหาสน์หรู 2 ชั้น สไตล์ Classic Luxury ครับ
ใช่แล้วค่ะ
ตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพ ตรงถนนกาญจนาภิเษกนั่นเองนะครับ ตรงข้ามกับ The Paseo กาญจนาเชื่อมต่อหลากหลายเส้นทางเลยนะฮะตรงที่แห่งนี้
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญที่นี่เนี่ยมีเพียง 52 ครอบครัวเท่านั้นฮะ และก็ Inspiration เนี่ยเขามาจาก Mirabell Palace ประเทศออสเตรียนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับ Mirabell Palace นะคะก็ถือว่าเป็นพระราชวังที่เป็นตำนานมากๆถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนแห่งความรักอันยิ่งใหญ่จากเจ้าชายองค์หนึ่งค่ะที่สร้างให้กับนางอันเป็นที่รักนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมีในเรื่องของดนตรีที่เขามีเอามาเชื่อมโยงกัน ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะที่พระราชวังแล้วก็สวนแห่งนี้เนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อมโยงกับฉากบางฉากในภาพยนตร์ในปี 1965 เรื่อง The Sound of Music ค่ะ ซึ่งเขาก็มีการถ่ายทำในพื้นที่แห่งนี้นะคะ แล้วก็ยังมีทั้งโมซาร์ทค่ะ ในวัยหนุ่มเนี่ยเขาก็ได้ไปแสดงคอนเสิร์ตในโถงหินอ่อนที่มีชื่อว่า Marble ค่ะ สุดยอดไหมคะ
ใช่ฮะ สุดยอดมาก ๆ เลยนะฮะเขาจึงเลือกเป็นคอนเซปต์ในการดีไซน์นั่นเองนะฮะ ก็คือ Rhythm of Life ครับ ที่นี่คือโครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดปิ่นเกล้ากาญจนา โครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดปิ่นเกล้ากาญจนา ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกครับ ตรงข้ามเดอะพาซิโอพาร์คกาญจนา เชื่อมต่อถนนสายหลักๆ ได้หลายเส้นทางเลย ไม่ว่าจะเป็นถนนบรมราชชนนี ถนนพุทธมณฑลสาย 1 ถนนพรานนกสาย 4 และถนนเพชรเกษมครับ
และทางโครงการนี้นะคะยังตั้งอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสถานีหลัก 2 เดอะมอลล์บางแค โดยใช้เวลาเพียงแค่ 7 นาทีเท่านั้น และทำเลตรงนี้นะคะ ห่างจากจุดขึ้นลงทางด่วนศรีรัชเพียงแค่ 15 นาทีทำให้คุณสามารถที่จะเดินทางเข้าในเมืองได้อย่างสะดวกสบายหลากหลายเส้นทางค่ะ
เริ่มต้นกันที่บริเวณทางเข้าของตัวโครงการนะครับ จะบอกว่าซุ้มทางเข้าของตัวโครงการเนี่ย
ค่ะ
หรูหราโอ่อ่ามากๆเลยนะฮะ
มากค่ะ
เขาออกแบบมาให้สอดรับกับคอนเซปต์ของตัวโครงการนั่นคือ Mirabell Palace นั่นเองครับ
ใช่ค่ะ
โดย main gate แห่งนี้นะออกแบบมาเหมือนกับประตูทางเข้าของพระราชวังครับ ดูโอ่อ่ากว้างขวางมากๆ รวมไปถึงสีของซุ้มโครงการเนี่ยก็ออกแบบมาจากสีและรูปทรงของตัวพระราชวังนั่นเองครับทำให้ดีไซน์โดยรวมของตัวโครงการเนี่ยมีความโดดเด่นและไม่เหมือนใครเลยคุณไอซ์
ใช่ ถูกต้องแล้วนะคะ และที่นี่ก็ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง เป็นแบบ Triple Security พร้อมกับ CCTV เนี่ยทั่วทั้งโครงการ 37 จุดทั่วโครงการค่ะ
โอ้โห
ประตูทางเข้าออกที่เราเห็นตรงนี้นะคะ ก็เป็นการควบคุมการเข้าออกด้วย Smart Gate แบบอ่านป้ายทะเบียนรถ พร้อมกับการติดตั้งสัญญาณกันขโมยในตัวบ้านที่เป็นระบบ Magnetic and Shock Sensor เพิ่มความปลอดภัยไปอีกระดับด้วยรั้วรอบโครงการที่สูงถึง 3 เมตร พร้อมกับรปภ.รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ใช่ครับ และพอเข้ามานะฮะจะเห็นได้เลยว่าเขานำระบบสายไฟเนี่ย
ค่ะ
ลงใต้ดินหมดเลยคุณไอซ์
ใช่แล้วค่ะหรูหราม มากๆ แล้วก็สะอาดตามากๆเลยค่ะ
ใช่ฮะ ใช่ครับ แล้วพอเข้ามานะฮะขวามือนี่เราก็จะเจอกับอาคารคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะ
ใช่
และที่นี่ก็เป็นแบบ
ค่ะ
double security ด้วย double gate นั่นเองจะเห็นได้ว่านี่เขามีประตูอีกชั้นหนึ่งคอยกั้นไว้
ถูกต้องค่ะ
เนาะเวลา visitor มาติดต่อที่จะเข้าไปในบ้านเนี่ยสามารถที่จะมาบริเวณคลับเฮาส์ตรงนี้ได้
ใช่ มีพื้นที่รองรับค่ะ
ใช่ครับก็จะกั้นเป็นสัดเป็นส่วนไม่จำเป็นต้องเข้าไปวุ่นวายในโซนที่พักอาศัยของเราครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ
แบบบ้านที่นี่จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 แบบครับ แบบแรก Marble ที่ดินเริ่มต้นที่ 128.8 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 570 ตารางเมตร ประกอบไปด้วย 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 4 ที่จอดรถ 1 ห้องแม่บ้านครับ
แบบที่ 2 โมซาร์ทค่ะ บนที่ดินเริ่มต้น 145.6 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 641 ตารางเมตร 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 4 ที่จอดรถ 2 ห้องแม่บ้านค่ะ
แบบที่ 3 มิราเบล ที่ดินเริ่มต้น 172 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน 817 ตารางเมตร ประกอบไปด้วย 6 ห้องนอน 7 ห้องน้ำ 5 ที่จอดรถ 2 ห้องแม่บ้าน เมดพลาซ่า พร้อมสระส่วนตัวครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาชมแบบบ้าน type ใหญ่สุดของตัวโครงการกันนะครับ ที่ชื่อว่าแบบบ้านมิราเบลนั่นเองครับเป็นที่แรกของเอสซีแอสเสทเลยนะฮะ
ค่ะ
พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ยมากถึง 817 ตารางเมตร ลงบนที่ดินเริ่มต้นที่ 172 ตารางวาครับ
ใช่แล้วค่ะ และที่เห็นหลังใหญ่แบบนี้นะคะ ด้านในเนี่ยมีถึง 6 ห้องนอน
โอ
7 ห้อ้งน้ำ 5 ที่จอดรถ 2 ห้องแม่บ้าน แล้วก็ยังมีสระว่ายน้ำขนาด6 คูณ 3 เมตร พร้อมกับการติดตั้งระบบสวิมเจ็ตในสระว่ายน้ำให้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ จะเห็นได้ว่าหน้าตาแบบบ้านเนี่ยคือสวยงามมาก
ใช่ค่ะ
นะฮะโอ้โหโออาหรูหรามากเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับ เริ่มต้นกันที่บริเวณโรงจอดรถนะฮะจะเห็นว่าพื้นของเขาเนี่ยเป็นแบบคอนกรีตสแตมป์แบบนี้เลยหรูหราสวยงามมากๆและทำความสะอาดง่ายด้วยคุณไอซ์
ใช่แล้วค่ะ และก็อีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เราเนี่ยให้ความสำคัญก็คือในเรื่องของจุดที่จะชาร์จรถ EV ซึ่งเขาเนี่ยมีการจัดให้ถึง 2 จุดด้วยกันเพราะว่า
ใช่ครับ
5 ที่จอดรถเนี่ยแน่นอนนะคะ บางทีบางบ้านจุดเดียวอาจจะไม่พอซึ่งคุณสามารถจะนำ
ใช่
wall box เนี่ยมาติดตั้งได้เลยนะคะ
ใช่ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะฮะรวมไปถึงมีห้องเก็บของบริเวณด้านหน้าบ้านนะครับเก็บพวกอุปกรณ์ทำสวนไม้กงไม้กวาดเนี่ยตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นประตูที่จะเข้าไปสู่บริเวณด้านในของตัวบ้านได้เหมือนกันนะครับขนของเข้าสู่ตรงนี้ได้เลยแล้วก็ที่นี่เขายังให้ความสำคัญกับเรื่องของ
ใช่ ค่ะ
Educare Solution ในการที่จะเข็นวีลแชร์นะครับเข้าสู่บริเวณทางลาดชันตรงนี้ได้เหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ
เนาะและสังเกตนี่มองขึ้นไปตรงนี้จะเป็น
โอ้โห
hallway นะฮะที่ดูหรูหราโออาเหมือนพระราชวังเลย
สูงมากค่ะนะคะ
สูงถึง 7 เมตรเลยคุณไอซ์
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห
อลังการ
อลังการมากๆนี่
ใช่ทีนี้ไอ้ชอบประตูด้วย
จะบอกว่าประตูเนี่ยเป็นแบบเกียร์สต้าของทอสเต็มนะครับเป็นแบบนิรภัยแข็งแรงมากๆเลยแล้วก็ digital door lock เนี่ยเป็นแบรนด์ระดับโลกจากบอลวินสามารถที่จะควบคุมการเปิดปิดผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยคุณไอซ์
โอ้โห ไฮเทคสุดๆค่ะเข้าไปดูด้านใน
นะเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันครับ
ไปค่ะ
โอ้โห พอเข้ามานะฮะ
โอ
สิ่งแรก้เป็นไงฮะ คุณจะเจอกับบริเวณ guest area ก่อน
ค่ะ
เนาะเขากั้นมาให้เหมือนเป็นแบบ double living แหละ แต่ความจริงพื้นที่ตรงนี้คือจะโล่งหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้เขาก็เลยวางเป็นแกรนด์เปียโนได้
อืม
เนาะเอาไว้เป็นจุดแบบรับแขก
คือพื้นที่เหลือๆนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าบริเวณนี้เนี่ยกว้างมากๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราพาไปดูแบบยิบยิบย่อยๆว่ามีอะไรบ้างนะคะเพราะว่าทุกโซนสวยหมดเลย
ใช่ ใช่ครับอ่ะ เราเริ่มบริเวณด้านขวามือของตัวบ้านก่อนจะบอกว่าอย่างตัวพื้นชั้นหนึ่งเนี่ยเขาปูเป็นพื้น porcelain นะครับ Luxury White ที่นำเข้าจากประเทศอิตาลีเลย
อา ใช่ไหม
จะเห็นได้ว่าสวยงามมากๆดูหรูหราอ่ะเข้ามาโซนนี้อันนี้เป็นโซน
สวยมาก ค่ะจริง อะมาดูตรงนี้
living area ของจริงแล้วนะครับก็เป็นจุดที่เอาไว้รับแขกนี่แหละ
ค่ะ โอ้โฮใหญ่มาก
แต่ไฮไลท์ ที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดของบ้านหลังนี้ คุณจะเห็นนะว่ากระจกเขียวตัดแสงเนี่ยทั้งหลังแล้วใช่ไหมแต่ตรงนี้นี่ครับคุณไอซ์
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงคะ
นี
โอ่
เขาให้เป็นประตูบานเฟียมแบบนี้เลย
้ โอ้โฮพับได้สุดเลยเหรอคะ
นี
โอ้โฮ ส่วยมาก
มันทำให้เราเชื่อมสู่บริเวณสระว่ายน้ำของตัวบ้านที่มีให้ใน type นี้ทุกหลังอยู่แล้วนะครับ
อืม นี่เรียกว่าคฤหาสน์ในฝันของจริงนะคะ
ถ้า type นี้คือได้เลยนะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะฮะที่เป็นระบบ swim jet นั่นเอง
ใช่ค่ะ ขนาดเนี่ยคือใช้ได้จริงนะ
ใช่
6คูณ3เมตรนะคะ
ใช่แล้วคุณดูนะ เชื่อมสู่ภายในสู่ภายนอกตรงนี้คุณสามารถที่จะทำเป็นลานบาร์บีคิวเอาโต๊ะกินข้าวมาตั้ง
อืม อา ค่ะค่ะ
ก็ได้
โอ้โฮดีมาก
โอ้โห
ดีมาก
แล้วก็ยังเชื่อมมาที่ประตูตรงนี้ได้คุณไอซ์เขาสามารถ
ๆไปเราไปทะลุฝั่งนู้นกันต่อ
พอที่จะมีประตูตรงนี้เอาไว้เปิดออกได้เหมือนกัน
อ๋อ เยี่ยมเลยนะคะ
นะฮะแล้วเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ จะบอกว่าข้างล่างเนี่ยเขามีถึง2ห้อง
อ๋อ
เรามาดูห้องแรกก่อน
นี่เลย
ห้องแรกนี่ก็กว้างขวาง
ค่ะ
ดูเป็นไงโออาไหม
OR แล้วก็มีกระจกบานใหญ่ทั้งบริเวณด้านหลังบ้านนะคะ ด้านข้างแล้วก็บริเวณด้านหน้าทะลุออกไปสระได้ด้วย
ด้านหน้าคุณพ่อคุณแม่เปิดกระจกออกไปเดินไปที่สระว่ายน้ำได้เลยนะฮะแล้วก็พื้นเนี่ยแน่นอนเป็น
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
absorption floor จาก SCG อยู่แล้วพื้นไร้สเต็ปอยู่แล้วสุขภัณฑ์นะฮะก็เป็นของโตโต้ทั้งหมดเลยมีราวกันจับให้กับผู้สูงอายุด้วย
อืม อืม ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนึง จะบอกว่าอีกห้องนึงเนี่ยห้องผู้สูงอายุที่อยู่บริเวณด้านนี้นะครับคุณผู้ชมเขาทำเป็นบาร์รับแขก อันนี้คือห้องน้ำ
ค่ะว้า
อันนี้ก็คือห้องน้ำไร้สเต็ปเข็นวีลแชร์ได้นะฮะมีอุปกรณ์การจับเหมือนกันแต่ตรง่
ว เป็นยังไงล่ะ ใช
นี้นี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมชอบมากเลยคุณไอซ์
คุณชอบบาร์
ใช่
มีบาร์ในบ้าน
คือ
โอ้โฮ
เห็นไหมเวลาเพื่อนเรามานอกจากตรงนั้นเป็นบริเวณ living area แล้ว
ค่ะ
มีสระว่ายน้ำแล้ว
เออ
ตรงนี้ใครอยากเป็นบาร์เทนเดอร์
ได้เลย
ก็สามารถมาทำได้
ดีมาก
หรือเป็นมุมแบบกินข้าวเร็วๆ drink อะไรเร็วๆก่อนที่จะออกจากบ้าน ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีนะ
ใช่ค่ะ
ทำเป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะก็เป็นจุด
โอ้โฮ
ตั้งไวน์โชว์ไวน์ไปนะฮะ
นี่ก็ทำเป็นไอเดีย
ก็คือเขาระเบิดผนังออกนะฮะพื้นที่ตรงนี้มันก็เลยใหญ่มากยิ่งขึ้นไงคุณไอซ์
ค่ะ โอ้ จริงค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะโซน dining area จริงๆ ตรงนี้เรียกว่า double volume นะคะเพราะว่าความสูงของเขาเนี่ยให้มาถึง 6.85 เมตร
ใช่ สูงมากๆนะ
ที่สุดค่ะ
<laughs> โปร่งมากๆ แล้วคุณก็ดูนะกระจกบานด้านหลังบ้านที่เขาให้เนี่ยคุณดูสิ เต็มๆแบบนี้เลยอ่ะเนี่ยอ่ะอยู่ตอนกลางวันก็สามารถที่จะไม่ต้องเปิดไฟก็ได้ เพราะว่าแสงตรงเนี้ย
ค่ะ
ส่องเข้ามาเต็มที่และกระจกนี่คือ หนาและใหญ่มากนะฮะดูนะฮะกรอบเกิบต่างๆ นี่แข็งแรง แล้วก็ยังสามารถที่จะเปิดและออกมาสู่ชมวิวชมสวนทำเป็น water feature บ่อปลาคาร์ฟบริเวณด้านหลังบ้านตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน
ที่สุดแล้วค่ะอยากให้มาดู
ที่สุด นะและตรงเนี้ยวางเป็น 10 กว่าที่นั่งก็ได้ไงคุณ
ใช่ค่ะ อย่าเรียกว่า dining area เรียกว่าห้องประชุม
ทำเป็นโต๊ะประชุมก็ได้นะ
ใหญ่มาก
ถัดมาที่โซนนี้ก็เป็นมุม pantry นะครับที่สามารถที่จะวาง island หรือเป็นมุมเตรียมอาหารก่อนที่จะลงเสิร์ฟไปที่โต๊ะ
ใช่แล้วแล้วก็ island ในขนาดใหญ่มากตรงเนี้ยใช้เป็นครัวฝรั่งได้
ใช่ ครัวฝรั่งทำกับข้าวเล็กๆน้อยๆที่กลิ่นไม่ได้แรงมากเนี่ยมุมเนี้ยได้หมดเลย
นะคะ ถูกค่ะ เออเยี่ยมเลยแล้วมองเห็นครัวด้านหลังด้วยนะคุณ
ใช่
เขาทำไอเดียมาดีมากเลยนะคะ
ใช่ฮะอ่ะ
โซนนี้
เป็นห้องเก็บของใต้บันไดแน่นอนใหญ่โตโอ่อ่าเก็บได้เยอะแยะแน่นะฮะคือ
ค่ะ โอ้โห
ใหญ่มากคุณผู้ชมคือบ้านระดับนี้นะ ห้องเก็บของเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะฮะ
ใช่ ค่ะ จะได้มีความเป็นระบบระเบียบ
ใช่อันนี้แน่นอนก็คือเป็นประตูที่ออกไปสู่บริเวณโรงจอดรถที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
มา ตรง
มาเป็นโซนนี้ก็คือสมองของบ้านเลย
ใช่แล้วค่ะ เขาก็จะมีให้ทั้งรู้ใจ OS นะคะ รวมไปถึงมี Magnetic and Shock Sensor แล้วก็จะมีสวิตช์ที่สามารถจะ touch screen เปิดปิดไฟรอบบ้านได้ด้วย
ใช่
โอ้โห เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆ แล้วก็ไฮเทคมากๆ
ใช่ครับ
เหมาะกับบ้าน type แบบนี้ไซส์ใหญ่ขนาดนี้
ถูก และที่นี่นะฮะยังมีระบบ Active Air Quality ช่วยจัดการอากาศเสียออกจากบ้านแล้วก็เอาอากาศดีเข้าสู่ตัวบ้าน
ค่ะ
และยังช่วยกรองพวก PM 2.5 ด้วยนะฮะ
เยี่ยมเลยค่ะ
อ่ะ
เรามาดู
มาที่โซนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำรับแขก
โอ้โห
เป็นห้องน้ำสำหรับ powder room นั่นเองสุขภัณฑ์ก็เป็นของโตโต้ เป็นระบบฝัดอัตโนมัติแบบนี้เลย กระจกบานใหญ่ ๆ แบบนี้เลย
ใหญ่มากด้วย
นะพื้นแน่นอนต้องไร้สเต็ปอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราใส่ใจผู้สูงอายุ
อ่า
นะฮะ
ถูกนะคะ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนี่จะเห็นได้ว่าห้องนี้นี่น่าสนใจมาก
ยังไงคะ เปิดให้ดูสิ
เพราะว่าเป็นห้องเก็บรองเท้า
โอ้โห
เห็นไหมคือสามารถเก็บได้โหผมว่าเกือบ100คู่อยู่นะ
ใหญ่เนอะ
เยอะอยู่นะหรือจะเก็บถุงกอล์ฟเก็บร่มตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน
โอ้โห เยี่ยมเลยนะคะ
อ่ะมาดูครัวจะบอกว่าห้องครัวที่นี่ใหญ่มากๆ ใหญ่ขนาดไหนคุณดูแล้วกันอ่ะ
อ่ะคุณวิ่งสวนสนามได้เลย
เนี่ย ครัวหรือห้องนอนฮะ ใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่มากนะคะ แล้วเห็นไหมว่าวาง island ตรงนี้ได้อีก
ใช่
island ก็คือขนาดใหญ่มากไม่พอนะ รอบๆด้านนี้เลยนะคะเขาก็จะ built-in เป็นตู้เก็บของนะคะ เอาไว้ใส่อุปกรณ์นู่นนี่นั่น แล้วก็มีช่องแสงขนาดใหญ่
เปิดได้
ระบายอากาศ
ใช่ครับ และที่สำคัญนะบอกเลยว่าบ้านที่นี่ทุกชั้นทั้งชั้น 1 และชั้น 2 มีระบบ Heat and Smoke Detector ด้วย ก็จะช่วย ความปลอดภัยในเรื่องของความร้อนควันต่างๆนะครับถ้ามีปุ๊บเขาจะส่งสัญญาณไปที่โทรศัพท์มือถือเราเลย
นะ อืม ใช่ค่ะ
นะ เราใส่ใจในเรื่องความปลอดภัยมากๆด้านหลังบ้านก็ต้องเป็นโซน maid plaza นั่นเองนะครับที่เอาไว้ให้คุณแม่บ้านเนี่ยได้ทำงาน
โอ้
เขาแยกเป็น2ห้องนอนเลยนะคุณไอซ์
ใช่แล้วค่ะใหญ่มาก
ห้องนอน 1ห้องนอน2 มีห้องน้ำต่างหากรวมไปถึงนี่โอ้โห
อืม ห้องน้ำ โอ้โห laundry area นะคะที่เหมือนจำลองร้านซักผ้าแถวบ้านนั้นมาเลย
สามารถที่จะล้างมือรีดผ้าซักผ้าอบผ้าตรงนี้ได้หมดเลยนะฮะแล้วก็ยังเป็นห้องกั้นปิดแบบนี้เป็นกระจกให้อย่างนี้เล่ย
เออ อืม ใช กันฝุ่นกันอะไร
ใช
จริ่งจังมากค่ะ
แล้วเป็นพื้นที่ในร่มด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวในเรื่องแดดฝนเลย
อืม ถูกต้องแล้วนะคะแล้วยังมีพื้นที่ด้านข้างเหลืออีกนะ
โอ้โห ใช่
โอ้โหอลังการแบบนี้นี่แค่ชั้นหนึ่งเท่านั้นเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูชั้นสองต่อเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ เอาจริงๆนะฮะชั้น2นะคุณไอซ์จะบอกว่าบันไดที่เขาให้ที่นี่เนี่ยสมฐานะกับบ้านหลังนี้มาก
อืม ใช่สวยมากเลยนะคะอันเนี้ยแข็งแรง
คุณดูนะอย่างความกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณ 1.50 เมตรนะครับ
อือหือ
แล้วก็ตัวบันไดเนี่ยเป็นบันไดแบบไม้มะค่าตัวราวจับก็เป็นไม้แดงนะครับแล้วก็เป็นเหล็กแบบ wrought iron แบบนี้คือดีไซน์มีความหรูหราแข็งแรงและคงทนอยู่แล้ว
อือหือ ใช่แล้วค่ะ และก็ชอบจุดนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีกระจกสีเขียวตัดแสงบานใหญ่แบบ
ใช
ใช้คำว่าใหญ่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ
่ ใช่ครับอย่างพวกกรอบอลูมิเนียมอะไรต่างๆเนี่ยเป็นของทอสเต็มทั้งหลังเลยนะ
นี่ ค่ะ โอ้โหใส่ใจอ่ะ
เขาเลือกใช้ของดีมากๆเลยนะคุณไอซ์
ใช่ขึ้นไปดูด้านบนกันค่ะ
นะฮะ จะบอกว่าพอขึ้นมาที่ชั้น2นะครับอย่างพื้นของเขาเนี่ยเป็นพื้นแบบ
นี่
Engineering Wood นะครับแล้วก็เป็น
อ๋อ
Shellac Board ทั้งชั้นเลยแบบนี้เลยก็จะเจอกับ
ค่ะ
Family Area
Family Area คือใหญ่มากนะคะคุณไนท์
ทำเป็นห้องนอนได้เลยคุณดูนี่
รบกวนแพนกล้อง
คุณดูนะแค่ตรงนี้นั่งเล่นใช่ไหม
ใช่
1จุดปุ๊บมาโซนนี้
ทางนู้น อันนี้คือ
คุณสามารถที่จะมาเล่นบอร์ดเกมกินข้าว่เป็นโต๊ะกินข้าวยังได้เลยเนี่ย
คุณ ใช ฉันนึกว่าเป็นภัตตาคารอาหารจีนก็คือใหญ่มากนะคะ
<laughs> คือเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงหลังบ้านเกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นพื้นที่ Family Area ที่คุณสามารถที่จะกั้นเป็นห้องออกกำลังกายห้องทำงานเล่นบอร์ดเกม home theater ห้องโอ้โห
เออใช่ ค่ะ cinema
ได้หมดเยอะแยะมากๆนะฮะโซนฝั่งซ้ายของตัวบ้านเนี่ยเขามีตรงนี้2ห้องนอนนะครับคือต้องบอกว่าชั้น2ทั้งหมดเนี่ยประกอบไปด้วย4ห้องนอนด้วยกันนะเฉพาะชั้น2
เยี่ยมเลย สุดยอดจริงๆค่ะ ถูกค่ะ ค่ะ
2ห้องนอนอยู่ฝั่งซ้ายอย่างห้องนอนด้านนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนแบบลูกชาย
ห้องลูกชายตกแต่งมา
ห้องลูกชายเนาะตกแต่งสวยงามมีห้องน้ำในตัว walk-in closet ส่วนห้องนี้จะเป็นฝั่งหน้าบ้านนี่คุณดู
ค่ะ อ่า
ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องลูกสาว
ตรงนี้สวย ชอบมาก คือคุณขาใหญ่จนแบบว่าสามารถที่จะทำ island ได้อีกแล้ว
ใช่
วาง island ไปเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าพื้นที่เนี่ย เราเดินสวนกันกันแบบหลวมๆนะคะ
เหลือเฟือนะ
โอ้โห
จะเห็นได้ว่า walk-in closet ตรงนี้ก็ใหญ่มาก เพราะอะไร เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเป็นแบบ double master bedroom
ก็ว่าแล้วนะคะ
นี่
โอ้โห อ่างอาบน้ำค่ะ มาดูกันค่ะ
เขาให้เป็นของ cash แบบนี้เลยนะฮะ ติดตั้งเป็นมาตรฐาน
ว้า
กระจกกั้น มีให้แบบนี้หมดแล้ว
กระจกนิรภัยแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะคะสุขภัณฑ์โตโต้
ใช่ สุขภัณฑ์ก็เป็นแบบโตโต้อัตโนมัตินะครับ
ค่ะ
กระจกยาวแบบนี้ นี่คือยังไม่ใช่ master bedroom นะคุณผู้ชม
ไป มีอีกค่ะ
เพราะว่ามีใหญ่กว่านี้อีกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น double master bedroom แหละ อยู่บริเวณหน้าบ้านช่องแสงต่างๆ
ค่ะ
ที่จะเข้ามาแสงก็จะเต็มที่เลยนะครับ
สวยมาก
คุณดูสิความหรูหรา
แล้วดูนะจากห้องด้านหลังนะคะ เดินไปห้อง Master Bedroom ดูระยะทางนะคะ โอ้โห
817 ตารางเมตร
สุดยอด
ถือว่าใหญ่มากๆอ่ะห้องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนะครับ
นี่
ที่อาจจะเป็นห้องนอนลูกชาย
ใช่ใช่
นะครับอยู่บริเวณหน้าบ้าน แน่นอนห้องน้ำในตัวหมดอยู่แล้ว
ใช
ห้องนอนที่นี่นะฮะ
่
แต่ห้องนี้คือไฮไลท์คุณสังเกตตั้งแต่นี่ทางเข้า ประตูจะใหญ่เป็นพิเศษนะครับของจริงเขาจะมีประตูให้
<chuckles> ใหญ่มากค่ะ
แล้วก็พอเข้ามานี่ครับ สิ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์มากๆ ของห้องนอนเจ้าของบ้านหลังนี้คุณดูนะ
สุดยอดเลยค่ะ ชอบมาก
เขาติดตั้งเป็นจอโปรเจคเตอร์
โอ้โห
มีเตียงนอนนะครับ และที่สำคัญ
ค่ะ
คุณดู
อะไรคะเนี่ย
ในเมื่อข้างล่างก็มี ข้างบนก็ต้องมีสิครับคุณไอซ์
โอ้โห บานพับบานเฟียม
ใช
เนี่ยทะลุออกมาบริเวณโซนนั่งเล่นนะคะ
่
จะบอกว่าโซนนั่งเล่นนี่ก็คือใหญ่จนเป็นห้องอีกห้องนึงได้เลย
ถูกนะฮะ
วิวดีจังเลยค่ะบ้านนี้
เขาทำเป็นระแนงเหล็กแบบนี้ให้เพราะอะไรเผื่อบางคนปลูกต้นไม้เป็นไม้เลื้อยเนี่ยสามารถที่จะให้ต้นไม้ของเราเกาะทำเป็นร่มเงาตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ ไอเดียคุณดีแล้วก็แบบว่าเรียกได้ว่าเขาเนี่ยมีการแบบคิดเผื่อมาให้แล้วนะคะ
ใช่
ตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับใครที่บอกว่าวันนี้เข้ามาดูแล้วแบบ สวยนะ อยากจะได้โซนที่เป็นมุมหนึ่งนะคะ
ครับ
ที่เป็นสีเขียว โซนนี้ก็ได้เลยอ่ะ
เนาะ และคือคุณดูสิเป็นระเบียงที่สามารถใช้งานได้จริง
ใช่ค่ะ
ใหญ่มากๆนะ <laughs> ในห้องนอน master bedroom วางโต๊ะโซฟาอะไรได้โอ้โหเต็มที่เลยอ่ะ
โอ้ยที่สุดแล้วค่ะ มาฝั่งนี้กันต่อนะคะ
ห้องนี้เอาเป็นว่าเป็นห้องเขาเรียกว่าอะไรห้องดูทีวีก่อนที่จะขึ้นนอน
theater
เป็นห้องแบบ home theater เล็กๆประตูเนี่ยเชื่อมออกไปบริเวณระเบียงได้อยู่แล้ว
สบาย
เนาะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนยังได้เลย
ใช่ค่ะ ใหญ่มาก ยังไม่พอเราเนี่ยพูดคำว่าใหญ่กี่คำนะคะคุณไนท์วันนี้
ยังไม่พอ คุณครับนี่เขาทำเป็นไหนไหมเขาตกแต่งเป็นป้ระตูกั้นให้เลยนะเพราะที่นี่คือ
<laughs> โอ
walk-in closet ขนาดใหญ่ใหญ่ขนาดไหนคุณดูนะเขาสามารถวาง
เหรอ ค่ะ
island ตรงกลางได้
เหมือนอยู่พิพิธภัณฑ์ <laughs> museum
เหมือนอยู่ช็อปแบรนด์เนมแล้วคุณดูนะนี่ใส่เสื้อผ้าได้หมดเลยนะฮะรวมไปถึงห้องน้ำห้องเมื่อสักครู่นี้ว่าใหญ่แล้วคุณดูห้องนี้
เออ เอ้ ยสวยมากค่ะ
นี่
อะไรมันจะแบบ
เขาปูเป็นนี่หินอ่อนสวยงามมาก
โอ้โห
นะแล้วก็มี shower box กั้นให้มีอ่างจากแคช
ค่ะ
แช่ได้2คนเลยนะครับ
เป็นจากุซซี่ด้วยโอ้
ใช่แล้วก็ his and her แน่นอนนี่แยกกันไปเลยคุณไอซ์
คนละฝั่งค่ะ
คนละฝั่งไปเลยคุณไม่ต้องมายุ่งกับของผมเลย
<laughs> ของใครของมันเลย
ของใครของมันได้เลยนะฮะก็
เยี่ยมเลยนะคะ
สุขภัณฑ์ก็เป็นของโตโต้คุณ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมช่วยนับนะคะว่าไอซ์พูดคำว่าใหญ่มากไปกี่ครั้งแล้ว
คือเนี่ยชมนะมีช่องเปิดระบายอากาศได้2จุดนะครับคือเป็นห้องน้ำที่สวยมากๆและคือได้แบบนี้เลยไงคุณผู้ชม
โอ้โห
โครงการเขาเนี่ยทำให้ดูเป็นมาตรฐานเลยว่าสิ่งที่คุณได้คุณไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้ว
ใช่ค่ะก็คือสามารถที่จะเข้าอยู่ได้เลย
นะ
บ้านซีรีส์ใหม่ของ เอสซี แอสเสท เนี่ยห้ามพลาดจริงๆนะคะอยากให้เข้ามาชมค่ะ
ต้องมาชมกันเร็วๆเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ครับเราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมบ้านกันมาแล้วจะเรียกว่าบ้านก็ไม่ได้คฤหาสน์
ใช่ค่ะ คฤหาสน์คุณ
หรูหรามากๆใหญ่โตมากๆครับ
ใช่แล้วค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาชมพื้นที่ส่วนกลางกันบ้างดีกว่าจะบอกว่าอาคารคลับเฮาส์ที่แห่งนี้นะฮะพื้นที่ใช้สอยข้างในเนี่ยมากถึง 1,000 ตารางเมตรเลยนะครับที่นี่เนี่ยจะเห็นว่าคลับเฮาส์เนี่ยเขาแบ่งเป็น2ชั้นเลยคุณไอซ์ใหญ่ถึง
ค่ะ ใช่แล้ว
1,000 ตารางเมตรเลยนะแรงบันดาลใจเนี่ยเขามีการหยิบเอา element บางอย่างครับในงานสถาปัตยกรรมในมิราเบลพาเลสเนี่ยมาใช้โดยเขาเน้นไปที่ความสูงโปร่ง OR และที่สำคัญใหญ่มากๆครับ
ใช่แล้วค่ะและสำหรับสิ่งแรกที่เราจะได้เห็นของ Clubhouse ที่นี่นะคะก็จะเป็นโซนล็อบบี้ที่ OR สูงโปร่งให้เข้ากับคอนเซปต์พระราชวังมิราเบลค่ะโดยปัจจุบันนะคะก็จะใช้เป็น sales gallery แต่ในอนาคตเราก็จะยกให้กับลูกบ้านได้ใช้เป็นห้องรับรองลูกบ้านค่ะถัดมานะคะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำกึ่งในร่มนะคะโดยสระก็จะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาด 19 คูณ 8.5 เมตรมีสระเด็กแยกส่วนอีกทั้งยังมีที่นั่งพักผ่อนแบบ daybed ให้อีกด้วยถัดไปค่ะก็จะเจอกับเลาส์นะคะที่เป็นห้องพักผ่อนซึ่งสามารถใช้รองรับแขกหรือนั่งรอลูกๆเล่นน้ำก็ได้ค่ะแล้วก็ยังจะสามารถใช้เป็นห้องปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนฝูงก็ได้นะคะเพราะว่าเรานะคะก็ได้มีการเตรียมสถานที่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะว่ามีบาร์อยู่ตรงนี้ด้วยก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยค่ะ
และพอขึ้นมาที่ชั้น 2 นะครับ ก็จะเจอกับห้องฟิตเนสที่สามารถที่จะมองลงไปเนี่ยเป็นวิวสระว่ายน้ำนะฮะมองเห็นส่วนกลางได้ และก็สามารถที่จะเดินออกมานั่งพักผ่อนรับชมบรรยากาศในโครงการได้เหมือนกันและอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น
สวยมาก
co-working space ครับ ไว้ใช้ทำงานประชุมงานคุยงานกัน นั่งพักผ่อนได้ตามอัธยาศัยเลย และที่สำคัญจะบอกว่า Club House แห่งนี้นะฮะเขามีการติดตั้ง solar roof เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะฮะเป็นพลังงานทดแทนจากแสงอาทิตย์ ก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องค่าไฟฟ้านะฮะ ในส่วนกลางแห่งนี้ให้กับลูกบ้านด้วย รวมไปถึงนี่ตรงนี้จะบอกว่ากลางคืนหรือบรรยากาศเย็นๆเนี่ย
ค่ะ
สวยงามมากๆเลยบริเวณม้าพิกาซัสแห่งนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นสวนที่ถือว่าแบบน่ามาผ่อนคลาย
โอ้โห คุณไม่เหมือนอยู่ประเทศไทยเหมือนอ่ยู่ยุโรปแล้วจะบอกว่าจริงๆแหละพวกเราอ่ะคือรอเวลานี้
ใช ใช่ ครับ อืม
รออยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นนะคะบรรยากาศในช่วงกลางคืนค่ำๆแบบนี้
ใช่
ผ่อนคลายแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการสมฐานะจริงๆค่ะ
ใช่ครับ ถูกต้องฮะต้องรีบเข้ามาชมกันนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคฤหาสน์หรูโครงการใหม่แกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดปิ่นเกล้ากาญจนาจาก เอสซีแอสเสท คุณไอซ์ชอบอะไรที่นี่
ค่ะ จริงๆเราชอบในเรื่องของดีไซน์นะคะรวมไปถึงคลับเฮาส์ของเขาเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมาก
อืม โอ้นี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่คือด้วยความที่เนี่ยมีความเป็นส่วนตัวแค่52หลังใช่ไหมแต่ว่าพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะคะแล้วถ้าเกิดถามคุณไอซ์ล่ะคะชอบอะไรเอ่ย
ครับ ครับ ไอซ์จะชอบในเรื่องของแบบบ้านนะครับก็คือแบบบ้านมิราเบลที่เป็นไซส์ใหญ่สุดของที่นี่นั่นเองจะเห็นได้ว่าฟังก์ชันเขาเนี่ยรองรับถึง6ห้องนอนด้วยกัน
อืม สวยมาก ใช่แล้ว
เนาะและที่สำคัญเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าประตูมีสระว่ายน้ำ
โอ้ ใช่
เป็นการตอบโจทย์ดีไซน์ที่ถือว่าครบครันมากๆเลย
ถูกต้องแล้วนะคะ
นะฮะใหญ่โตโออาและสังคมก็เป็นส่วนตัวด้วยทำเลก็ดีด้วยเพราะอยู่ติดถนนตรงกาญจนาภิเษกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ในราคาที่นี่ครับเริ่มต้นที่ 40-70 ล้านบาทครับ
ถูกต้องแล้วค่ะและพิเศษเลยสำหรับคุณผู้ชมที่บอกว่ามาจากรายการ SC Sneak Peek นะคะสามารถแจ้งที่ปรึกษาการขายได้ค่ะเพื่อที่จะรับส่วนลดเพิ่มเติมสูงสุด 100,000 บาทและสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากจะพลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตจากเราค่ะอย่าลืมกดติดตาม
ครับ
Channel ของเราไว้ด้วยและก็สามารถที่จะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมโครงการนี้ในเว็บไซต์ได้นะคะใน www.scasset.com อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะช่องทางของ SC Channel ออนไลน์ค่ะ
ใช่ครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับขอบคุณทุกการติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ